สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุล ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนะคะ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ความรักชาวราศีตุลตามหน้าไพ่แม่หมอเป็นอย่างไรนะคะ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไป อย่างไรแล้วก็พิจารณาในการรับชมนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูนะคะ ความรักครึ่งเดือนหลัง ของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ เรื่องของชาวราศีตุลนะคะ ครึ่งเดือนหลังตามหน้าไพ่แม่หมอ มีไพ่10ไม้เท้าอยู่เมหลัก ช่วงนี้ความรู้สึกชาวราศีตุลอาจจะมีบ้างนะคะ กับการขอคืนดี กับเรื่องความรักที่อาจก่อนหน้านี้นะคะ ไม่เข้าใจกันและกัน ไพ่10ไม้เท้าอยากเดินออกไปนะคะ อยากเดินออกไป เหมือนกัน อยากจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเหมือนกันไปเริ่มต้นใหม่ นะ แต่ว่านะคะ ก็ยังมีความห่วงใยอยากขอคืนดี ใจเรายังอยากขอคืนดี ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับเขา ไพ่เมจิเชียน ไพ่หกถ้วยรอบตัวนะคะ พลังงานดีๆยังอยู่รอบตัว ยังคิดที่จะสู้กับความรักครั้งนี้อยู่ สำหรับชาวตุลที่มีปัญหาก่อนหน้านี้นะคะ ชาวตุลที่มีปัญหาก่อนหน้านี้ แต่ว่าตอนนี้เรารู้สึก ยังลืมเขาไม่ได้ ยังอยากจะขอคืนดี นะคะ ยังอยากจะขอคืนดี ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนั้นนะ มีเกณฑ์ที่จะค่อยเป็นค่อยไป ในช่วงเวลานี้ ยังไม่เร่งรีบ ถ้าเราไปขอคืนดีเขา นะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยหรือว่าฝ่ายเขา สี่เหรียญ เก็บตัวเงียบ ก่อนหน้านี้มีปัญหาแน่นอน The Tower ขึ้นมาเป็นไพ่ ปัจจุบันนะคะแล้วก็เป็น Devil บางท่านอาจจะคบกับมิถุน มังกรนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะธาตุไฟ ไพ่ค่อนข้างมีไพ่ดาบกับไพ่ ถ้วย ยังแบ่งรับแบ่งสู้ในความสัมพันธ์ ชาวตุลยังมีความรู้สึกยังอยากขอคืนดี แต่จะเป็นไปได้ต้องใจเย็นๆนะคะต้องใจเย็นๆ ค่อยเป็นค่อยไปอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่อนข้าง แข็งอยู่พอสมควรหรืออาจจะเป็นทั้งสองฝ่ายนะคะค่อนข้างแข็งมีไม้เท้าแต่ว่าการที่ อีกฝ่าย ค่อนข้างเชื่อมั่นตัวเองหรือมีหลักการดังนั้นมันจึงค่อยเป็นค่อยไปในความสัมพันธ์ที่จะทำให้ความรักของคุณกลับมา ถามมีโอกาสเป็นไปได้ไหมมีโอกาสที่จะหวนคืนกลับมาอยู่แต่ว่าไพ่ถ้วยนะคะไพ่ถ้วยถึงไพ่ความสุข ไพ่ความสุขอยู่เมหลัก คุณต้องการให้ความรักกลับมา ตอนนี้ทุกอย่างกำลังเงียบ นะคะเป็นไปอย่างเงียบๆต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างเงียบเขาอาจจะเงียบหายไปเขาหลบไป เป็นไพ่ Chariot เป็นไพ่7ดาบเป็นไพ่6ดาบ เขาคนนั้นอาจจะมีความเชื่อมั่นหรือคิดว่าไม่ละไม่กลับละก็ได้ แต่ใจของเรายังหวนคิดถึงเขาอยู่ชาวตุล ขอไพ่อีก2ใบสำหรับเขาคนนั้นของชาวตุลนะคะว่า จะกลับมาหรือไม่ ไพ่ดาบนะคะเป็นราชาดาบแล้วก็ไพ่เดอะสตาร์ อาจจะเป็นไปได้ว่านะชาวราศีตุลเองอาจจะต้องพยายามงอนง้อ ก็ได้ นะคะชาวตุลอาจจะต้อง รักษาความรักของคุณให้กลับมา ไพ่10ไม้เท้าเป็นไพ่เมหลัก คุณจะเดินหน้าต่อไป แต่คุณก็ยัง คิดถึงเขายังหวนคิดถึงเขาอยู่ บางครั้งคุณอยากจะหลบ นะอยากให้มันจบไปสักพัก แต่อีกไม่นานนะคุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่ นะคะในความสัมพันธ์ดังนั้นเนี่ยความรู้สึกของชาวราศีตุลยังอยากจะรักษาความรักครั้งนี้ไว้อยู่ นะหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเงียบหายไปในช่วงเวลานี้ หรือมีก่อนหน้านี้อาจจะมีความไม่เข้าใจกันเป็นไพ่ Devil เป็นไพ่ The Tower มีความผิดหรือว่ามีความ วุ่นวายเกิดขึ้นนะคะอาจจะเป็นปัญหา ที่เข้ามา ไพ่แสดงถึงความรู้สึกนะคะแต่ไพ่ไม่ได้บอกว่ามันอาจจะเกิดความหึงหวงเกิดจากอะไรหลายอย่างความไม่เข้าใจทะเลาะกันหรือว่า เกิดความขัดแย้งอุปสรรคที่เข้ามาทำให้คุณสองคนต้องมีปัญหากันแต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะเก็บตัวเงียบ หรือนะชาวราศีตุลอาจจะ พยายามที่จะ ให้คนของคุณกลับมาเพราะความรักความห่วงใยและสิ่งดีๆยังอยู่รอบตัวคุณอยู่คุณพยายามที่จะรักษาความรักของคุณไว้อยู่ โอกาสที่จะกลับมาได้หรือไม่ได้ แต่ช้า สักหน่อยหนึ่งให้เวลา สักหน่อยเป็นไพ่อัศวินถ้วยและก็ไพ่ราชินีไม้เท้า นะคะเป็นไพ่ที่คุณต้องเขาคนนั้นอาจจะค่อนข้าง โดดเด่นก็ได้หรือว่าเขาเป็นคนที่เก่ง นะเขาต้องการหวังดีกับเราก็ได้ชาวตุลอาจจะ คนคนนั้นนะคะเขาอาจจะหวังดีกับเราหรือว่าเขาอาจจะมุ่ง คือคิดในทางที่ดีก็ได้แต่ว่าเราอาจจะเกิดปัญหากันความขัดแย้งในความคิด แต่สรุปแล้วความรักของคุณก็ยังไม่สามารถที่จะวางได้เพราะว่าคนที่นะ คนที่คุณเขาอาจจะเป็นห่วงคุณเขาอาจจะหวังดีกับคุณแต่ว่าบางครั้งเนาะความคิดอาจจะแตกต่างกันเท่านั้นนะคะก็ปรับจูนเข้ามาหากันจริงๆแล้วรอบตัวคุณยังมีความรู้สึกอยากขอคืนดี ยังอยากจะขอคืนดีอยากจะ ดึงเขากลับมา ดังนั้นนะคะเราไปดูหน้าไพ่ชุดที่2ต่อเลยก็กันนะคะ ใจเขาใจเรา ใจเขาใจเรานะคะใจ ของคนที่เข้ามาคุยกับเราณตอนนี้ บางท่าน กำลังคบหากันอยู่ในบางท่าน ก็กำลังมีปัญหาเนาะหรือว่าตอนนี้เรารู้สึก ไม่มั่นใจนะคะ แม่หมอเชื่อว่าคนที่เข้ามาดูคลิปของแม่หมอนะบางทีต้องการหาคำตอบนะคะความรักที่ดีแล้วเราก็เดินผ่านเนาะอย่าเก็บเอามาคิดนะคะแต่สำหรับท่านที่ต้องการหาคำตอบนะคะลองพิจารณาค่ะ แม่หมอแบ่งไพ่เป็น2ชุดนะด้านบนเป็นคนที่เข้ามาคุยกับเราคนด้านล่างเป็นชาวตุลนะคะ สำหรับคนโสดแม่หมอจะเอาไว้ชุดที่3เขาคิดอย่างไรกับเราถ้าสถานะแค่คนคุย เขาคิดอย่างไรกับเรา แค่คนคุย ไพ่ของเขามีไพ่5ถ้วยมีไพ่ฤาษีไพ่เฮอร์มิตนะคะ ชาวราศีกัน ไพ่ของเขามีไพ่5ถ้วยไพ่ฤาษี ก่อนหน้านี้เขาใช้เวลาในการคบหาคุณมา คบมาเรื่อยๆนะคะ ไพ่ของคุณ2คน มีไพ่4ไม้เท้าซึ่งตรงกันบางท่านอาจจะ มีเป้าหมาย ความมุ่งหมายเดียวกัน คือความสุข ความสมหวัง ความรักที่ลงตัว ชาวตุลมีความรู้สึกจริงใจในการคบ สำหรับสถานะแค่คนคุยหรือว่ากำลังคบหากันอยู่นะคะ คุณมีความรู้สึก คุณมีความจริงใจ และคุณเป็นผู้ให้ แต่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีปัญหาบ้าง นะปัญหาเนี่ยเกิดจากทำแร้นเวลาและก็ไพ่ The Tower เป็นตัวที่ทำให้คุณมีปัญหาแน่นอน การคบคุยกันบางครั้งความต้องการต่างกัน4ถ้วย เขาค่อนข้างใจเย็นหรือว่ากำลังคบคุยดูกัน เขาต้องการรอดูเวลา แต่เราเหมือนกับว่าเราอาจจะช่วยเหลือเขาหรือว่าเปิดใจให้กับเขาเหมือนกันและมีความจริงใจมากมาย แต่อาจจะมีปัญหาจริงๆ ปัญหาคือ3เหรียญการคุยกัน6ดาบระวังนะคะระวัง <laughs> อันนี้กรณีแค่คนคุยก่อนนะ ในบางท่านอาจจะมีคนคบหลายคนมากกว่า1คนชาวตุล นะคะ คุณอาจจะมีคบ มากกว่าหนึ่งคน หรือมีคนเข้ามาคุยกับคุณอยู่เหมือนกัน ทำให้เขารู้สึกว่าเขาคบกับเราไปแล้วเราเหมือนไม่มีเวลาให้เขาหรือว่ามีข้อจำกัด หรือเป็นไปได้ว่าเราอาจจะ2 6เหรียญและ3เหรียญเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีคนอีกคนหนึ่งก็ได้รู้สึกว่าตุลอาจจะเป็น รักที่ซ้อนๆนิดนึงนะคะ ทำให้อีกฝ่ายที่เข้ามาคุยเนี่ย รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเรา ตอนนี้เขาก็ยังคบกับเราอยู่มีไพ่ Hermit ไพ่ของการหยั่งรู้ไพ่ของการไตร่ตรองพิจารณาเหตุผล นะคะแต่เขาก็ยังพยายามที่จะ คุย คือเหมือนกับว่า เขารู้สึกพึงพอใจเขาก็รักเราเหมือนกันเพราะมีไพ่สี่ไม้เท้าเขาก็ชอบเราเหมือนกันนั่นแหละ แต่เขาก็คุยคุยคบคบไปก่อนแต่สำหรับเราเราเหมือนมีความจริงใจให้กับเขาแต่บางครั้งเราอาจจะ คิดกับเขา นะคะคิดกับเขาอาจจะ ไม่มากเกินเลยก็ได้ใน บางคน นะช่วยเหลือ6เหรียญมีการช่วยเหลือแต่ว่าไม่ได้คิดอะไรมากมายช่วยเหลือได้อะไรได้ มิตรภาพที่ดีก็ได้หรือ ชาวตุลอาจจะมีมากกว่านะคะ อาจจะมีอีกคนหนึ่งแล้วก็ได้เอาตรงๆนะเอา อาจจะมีอีกคนหนึ่งแล้วก็ได้นะคะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะ ค่อยๆคบกันไป หรือมีคนกำลังคุยอยู่ อันนี้อาจจะเกี่ยวกับรักสามเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสดไม่ได้มีรักสามเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้อง คนชาวตุลอาจจะเหมือนกับว่าไม่ได้คิดอะไรมาก มีความจริงใจนะแต่ว่า จังหวะเวลา หรือ ความเป็นไปได้ ของคุณสองคนอาจจะ มีอุปสรรคเข้ามาเกี่ยวข้อง บางท่านอาจอยู่ไกลก็ได้เป็นปัญหามันมีปัญหา นะไพ่ The Tower ตรงนี้มันมีอะไรบางอย่างหรือทะเลาะมีปัญหาทะเลาะกันก็ได้นะคะมีความคิดที่แตกต่างกันก็ได้นะสำหรับชาวตุลที่โสด นะคะทำให้คุณสองคนแต่ก็ยังกลับมารักกันเหมือนเดิม นะเขาก็ เป็น The Fool นะคะเขาก็ยังแบบรักอิสระเขาก็ยังสามารถคบคุยกับคุณได้แต่คุณก็มีความจริงใจให้กับเขาหรือหึงหวงมากเกินไปก็ได้นะในบางท่านนะคะชาวตุลบางท่านอาจจะมีความหึงหวงมากเกินไปตุล The Tower ลงมาล้มลงมาแต่ว่าเรื่องราวก็จบกันไปแต่ก็ยังเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพที่คุยกันในสถานะแค่คุณคุยกันไปต่อได้ แล้วความสัมพันธ์ของคุณนะคะจะไปต่อได้หรือไม่เรามาดูหน้าไพ่ นะคะ ไพ่อัศวินถ้วย เดวิล ความสัมพันธ์ของคุณนะยังคบคุยกันไปได้อยู่นะคะแต่ค่อยเป็นค่อยไปถ้าหากมีปัญหาหรือความคิดที่แตกต่างหรือความ ไม่เข้าใจกันก็แล้วแต่นะคะก็ยังสามารถสานต่อไปได้ในบางท่านอาจอยู่ไกลนะเนี่ยนะคะไพ่ไกลออกเยอะเดวิลแล้วก็ไพ่เดทนะคะ แล้วทุกอย่างจะกลับมานะคะแล้วทุกอย่างจะกลับมาเหมือนกับว่าค่อยเป็นค่อยไปในความสัมพันธ์นี้สำหรับแค่คนคุยหรือว่าคนที่กำลังมีปัญหาคู่ที่กำลังมีปัญหาชาวตุลนะคะก็มีเกณฑ์ว่า ทุกอย่าง อยู่ที่คุณสองคนมีเกณฑ์ที่จะปรับความเข้าใจเข้าหากัน ไพ่ไม่ได้ไปไหนแต่ไพ่ยังมีความรู้สึกมีการหวนคืนกลับมาอยู่ แต่มันอาจจะต้องใช้เวลา ยังไม่สามารถที่จะแตกหักหรือว่าเลิกรากันไปได้ ยังมีความรู้สึก ที่ยังห่วงใยกันอยู่แต่อาจจะ ช้าสักหน่อยนึงในการที่จะปรับความเข้าใจ หรือว่าต่างคนต่างต้องพิจารณา ความรู้สึกของตัวเองสักพักหนึ่งนะคะสำหรับชาวตุลที่กำลังมีปัญหาณตอนนี้จุดมุ่งหมายของคุณสองคนมีสี่ไม้เท้าและสี่ไม้เท้าอาจจะเป็นไปได้ว่าชาวตุลตั้งแต่แรกอ่ะคุณอาจจะคาดหวังกับเขาด้วยความจริงใจแล้วก็ซึ่งเหมือนกับว่าช่วยเหลือทุกอย่าง ก็ได้นะเป็นเจตนาที่ดีแต่ว่าเขาอาจจะเฉยๆนิ่งๆแบบไม่รับในสิ่งที่เราให้เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย งั้นก็เป็นแค่คนคุยกันไปก่อนก็ได้แต่สำหรับเขาเขาก็พิจารณาแล้วว่า เขาสามารถที่จะคุยกับเราได้อยู่แต่ว่า บางครั้ง มันเหมือนกับ มันต้องใช้เวลา นะกำลังแค่คนคุยนะคะสำหรับชาวตุลที่กำลังพยายามที่จะ ดึงหรือว่าอยากให้เขาเนาะสานความสัมพันธ์ให้เร็วนะมันก็ยังไม่ถึงเวลาขนาดนั้นนะคะก็ลองพิจารณาสำหรับ คนที่กำลัง คบหากันอยู่ ต่อไปเราไปดูคนโสดช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เป็นอย่างไรบ้าง ความรักของคนโสดชาวราศีตุล ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง เป็นราชินีนะคะ เป็นราชินีเหรียญ ราชินีเหรียญมุ่งมั่นไปเรื่องของการเงิน การทำงาน ตำแหน่งหน้าที่ที่กำลังจะได้รับผิดชอบนะคะกำลังรับผิดชอบหรือว่ามีเข้ามา แต่ก็มีคน เจ้านายนะมุ่งมั่นนะคะ ในเรื่องของงาน แต่ก็จะมีบ้างนะสำหรับคนโสดนะคะ มีคนแอบดูแอบส่องหรือผู้ใหญ่หรือต่างชาติเข้ามานะมีคนแอบดูแอบส่องในช่วงเวลานี้ ต่างชาติก็ได้นะคะหรือผู้ใหญ่คอยดูแอบดูแอบส่องคอยช่วยเหลือเราอยู่ก็ได้คอยอุปถัมภ์อยู่ก็ได้เนาะคอยช่วยเหลืออาจจะเป็นเจ้านาย หรือว่าผู้ใหญ่นะคะหรือว่าถ้าเป็นความรักก็ความรักต่างวัยหน่อยนึงที่จะเข้ามานะคะค่อนข้างใจเย็นคอยช่วยเหลือในช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ ชาวราศีตุลอาจจะ ได้พบนะหรือว่ามีคนแอบดูแอบส่องเราอยู่ก็ได้นะคะมีไหมนะคะ มีคนที่อายุมากกว่าหรือถ้าเป็นผู้หญิงนะก็เป็นผู้ชายอายุมากกว่าคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์เราอยู่หรือกำลังให้ความช่วยเหลือนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นไปได้ว่านะช่วงนี้อาจจะต้องมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะเพื่อนมิตรสหายแล้วก็มีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ชายชาวตุลนะคะ King of Cup The Moon แล้วก็ King ช่วงนี้ ค่อนข้างเน้นไปเรื่องของการงาน ค่อนข้างเน้นไปเรื่องของการงานมีไพ่ไม้เท้ามีไพ่ดาบมีไพ่อัศวินดาบทุกอย่างนะคะหน้าที่การงานของชาวคนโสดชาวราศีตุลค่อนข้างที่จะ สปีดตัวหน่อยนึงนะคะเป็นไพ่ จะมีคอยคนคอยอุปถัมภ์อาจจะเป็นเจ้านายผู้ชายหรือว่า เพื่อนร่วมงานผู้ชายนะคะหรือว่าผู้ชายด้วยกันนะช่วงนี้ก็มุ่งมั่นเรื่องของสปีดตัวเองให้เต็มที่นะคะความก้าวหน้า แต่เรื่องของความรักนะเรื่องของความรักก็ ยังไม่ค่อยหวานนะคะคนโสดชาวตุลยังไม่ค่อยหวานยังไม่ค่อยมีเข้ามาให้แบบชัดเจนนะมาจีบอะไรอย่างนี้ยังไม่มีแต่อาจจะมาในรูปแบบเพื่อนร่วมงาน จะมาในรูปแบบคนรู้จักนะคะหรือแฟนเก่าเลยก็ได้นะอาจจะมีเข้ามาเรียบๆเคียงๆอยู่นะคะ ขอไพ่อีก3ใบค่ะสำหรับคนโสดช่วงนี้ก็เน้นไปเรื่องของหน้าที่การงานคนคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์นะคะแล้วก็เพื่อนร่วมงานหรือความรักที่จะเจอก็ ความรักที่เจอก็จะเจอกับคนรอบตัวมากกว่านะในช่วงเวลานี้ยังไม่ปิ๊งปิ๊งเท่าไหร่นะคะยังไม่โดดเด่นในเรื่องความรักเท่าไหร่นะจ๊ะมุ่งมั่นไปเรื่องของการช่วยเหลือนะมีคนช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์เรื่องเงินทองนะคะแล้วก็ต้องต่อสู้ด้วยอดทนนะช่วงเวลานี้นะคะอดทนต่อสู้ตำแหน่งหน้าที่รอคุณอยู่หรือว่าปัญหางานค่อนข้างเยอะเข้ามานะคะให้เรารับผิดชอบให้เราทำหน้าที่ของเรา นะคะแล้วก็มีคนช่วยเหลือแน่นอนนะจ๊ะมีคนคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์ในช่วงเวลานี้ก็เน้นไปเรื่องของงานและเงินค่ะสำหรับคนโสดชาวราศีตุลนะคะขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจโดยให้กันมาโดยตลอดเนาะ แม่หมออาจจะโหลดคลิปช้าก็ขออภัยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะรักษาสุขภาพนะคะปลอดภัยทุกท่านทุกคนค่ะวันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ